เฝอ
เฝอจีน
เฝอจีนเหรอ
แม่น
เฝอจีน
เฝอจีน
เฝอจีนใส่เนื้ออะไรครับ
ใส่ชิ้นหมูก็ได้ใส่ชิ้นงัวก็ได้
ชิ้นหมู อันนี้หมูที่ใส่ไว้นี่คืออะไรหมู
หมู
โอ้ยหมูไม่สวยจังเลยอ่ะ หมูนี่เขาทำมาแล้วเลยเนี่ย ปรุงรสมาแล้วด้วยเนี่ย เนาะ <laughs> น้องเขาขำไหมขอถ่ายหน่อยดิไปขำทำไมล่ะ <laughs> โอ้ สั่งไหมกินไหม ถ้าแบบนี้ถ้วยเท่าไหร่ ใส่ชิ้นงัวทำไหมคะถ้าวันนี้ 3,000 นะ 20,000 กีบ แม่นปะ
20,000 กีบ
20,000 กีบเพราะที่นี่เขาเรียก 20,000 เนาะ แถวนี้มันใกล้ประเทศจีนใกล้ประเทศอะไรกันแน่ใกล้พม่าป่ะ
บ่
เพราะว่า เวลาฟังภาษาพูดเขาจะแบบมันไม่ใช่ภาษาลาวซะแล้ว
ภาษาไทยดื้อ
มันมีหลายภาษามากที่ผมฟังเนี่ยไตดื้อ
แม่
ไตดื้อยังไงเนาะ <laughs> มันมีหลายภาษามากเลยครับ ภาษาไตดื้อ
ภาษาไตดื้อ
อ๋อไทยลื้อใช่ไหม
ภาษาคนจีน
ไทยลื้อไทยลื้ออ๋อนี่คนจีนเหรอ
เนี่ย
แล้วทำไมอยู่ฝั่งลาวอ่ะ
ไม่ลาว
อยู่ฝั่งลาว
เป็นคนลาวเลย
อ๋อเป็นคนลาวเลย นึกว่าอยู่เป็นคนจีน อ๋อนี่ 20,000 ก็คือ2 เป็น 4 40 บาท
แม่น
เนาะ40 บาท จากนี้ไปพม่าไกลไหม
บ่บ่เคยไป
ไม่เคยไป เขาเรียกท่าขี้เหล็กเด้จะบอกเคยไปว่าท่าขี้เหล็กแล้วออกประเทศไทยนะ
บ่เคยไป
เขาไม่เคยไปนะครับเนาะ ที่นี่อยู่ใกล้ท่าขี้เหล็ก
ใกล้จีน
ใกล้จีน แล้วทำไมจีนไม่ให้เราไปอ่ะเราอยากไปเที่ยวจีนนะ
ไปได้
ไปได้จริงไหม
ไปได้
แล้วเราเห็นประเทศเขาไหมมองเห็นชายแดนไหม ก็ผมอยากไปผมไปรถอะไรได้มั่ง
ไปได้
เอารถอะไรไปมอไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็ได้ รถใหญ่ก็ได้
มอเตอร์ไซค์ใครอ่ะต้องไปเช่า มีเช่าไหม
บ่มี
ยืมไปหน่อยดิขี่ไป ได้ป่ะ
มันไกล
ไกลจริงเหรอกี่กิโล20ไม่ไกลหรอกดูในแผนที่ใน Google Map ไม่ไกล เช็คมาแล้วไม่ไกล10 กว่าโลแหละ
10 กว่า
10 กว่าหลักไม่ผมดูใน Google Map อ่ะ ดูในโทรศัพท์เมีย อ๋อต้มให้เดือดขนาดนี้เลยเหรอ นี่2ถ้วย อ๋อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ แล้วคนนั้นมันมาช่วยนะมาช่วยอะไร นั่นน้องสาวหรือลูกนะ
หลาน
นี่ เดือดเดือดเลย เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวจีน โอ้ยน่ากินของเขานะเนี่ยนั่นสิ้นอะไรอันนี้หมู
หมู
หมูนะครับ 20,000 กีบ เนี่ย ถ้วยละ40 บาท อ๋อพอเทใส่ถ้วยมันจะเต็มถ้วยพอดีเนาะ
ดูดิ
ถ้วยใหญ่ๆอ่ะ
สิเบิ่งมา
เมื่อกี้กินร้านนั้นมาแล้วแหมไม่เห็นเดินมาไม่ถึงอิ่มอยู่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังอยู่เดี๋ยวมากิน
ได้
นะ โอ้นี่ถ้วยกันเตรียมมาแล้ว เต็มถ้วยเลยค่ะดูนะ เขาบอกซิมเบิร์นะไอ้เออไม่แน่ตอนเย็นอาจจะมากินขายถึงตอนไหน ขายถึง
เย็น
เย็น
4 โมง
4 โมงเย็นอ๋อถ้า4 โมงเย็นไม่ทันละ ถ้าตอนเช้ามากี่โมงอ่ะ
ตอนเช้า 7 โมงเย็น
7 โมงเย็น ตอนเช้าคือ7 โมงเช้าสิ
แม่
7 โมงเย็นคือตอนเย็นกลางคืน เข้าใจไหม
4 โมง
สี่
4 โมงตอนแลง
4 โมงขายถึง4 โมงเย็น
โอ้โหมาก
ปวดมาก
คน ร้อนมาก
เหนื่อย อ๋อร้อน
ร้อน
เขาบอกเขาร้อนมาก อ๋อคนนั้นหลานเหรอ
แม่
อ๋อ
ป้าอะไรเด้อ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน นี่จะมี ไม่รู้แกอยู่ชนเผ่าไหนนั่นน่ะมงบอก
บ่
ไม่ใช่
ยาว
ฮะ
คนยาว
คนยาว
แม่
คนยาวคนยวนคนยาวที่ไหนเนาะเนาะอ่ะมาดูมาส่องดูนี่เนี่ย นี่อันนี้เขาเรียกเลือดหมู เลือดหมู นี่นะเลือดหมูเนาะ
อันนี้ละหมูอันนี้ชิ้นหมู
ชิ้นหมู
ชิ้นหมูชิ้นวัวชิ้นไก่
ชิ้นวัว ชิ้นไก่
แม่
เอาชิ้นวัวขายดีกว่าเพื่อนเลยเนี่ยคนชอบกินเยอะนะ
คนชอบกินเยอะ
พรุ่งนี้ต้องได้กินแน่ๆร้านนี้ จะเตรียมจะปิดแล้ว กันแมงวันนะปิดเลยนี่แม่ค้า
แม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชิมแม่ค้าเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มากิน
โดย
โอเคสวัสดีครับ